ตอนนี้นะคะ บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้สาวดำก็อยู่ที่ ไร่ ที่นานะคะ ที่มารดน้ำต้นไม้ค่ะ มารดน้ำต้นไอ้ นี่ค่ะท่านผู้ชมต้นไอ้อะไรนะต้นกล้วย <laughs> ค่ะ รดน้ำต้นกล้วยนะคะ รดน้ำต้นกล้วยแล้วก็ ต้นกล้วยต้นมะกรูดต้นมะนาวนะคะ ก็มี ทุกต้นนะคะ <laughs> ต้นมะกรูดต้นมะนาวต้นขนุนนะคะ แฟนคลับก็จะเห็นนะคะ นี่ก็คือความสุขของสาวดำค่ะท่านผู้ชม ก็จะงามเร็วนะคะ ก็จะงามเร็วค่ะเพราะว่า ก็จะงามเร็วนะคะเพราะว่า ไอ้นั่น เพราะว่ามีฝุ่น นะคะฝุ่น วัวควายนะคะที่ว่า สิ่งที่มีฝุ่นธรรมชาตินะคะ ก็จะงามเร็วท่านผู้ชม ไปดึงสายยางก่อนค่ะท่านผู้ชม ไปดึงสายยางก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ ดึงสายยางเพื่อที่ จะลดให้มันหมดค่ะ ดึงสายยางท่านผู้ชม แล้วก็เดินไปไหนล่ะลูก เดินไปไหน ที่ไหนอ่ะ ที่บ้าน เอาแล้วเวลาพวกลูกมาลูกมายังไงกันน่ะ ว้ายค่ะผู้ชม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยค่ะแล้วค่ะ สาวดำก็รดอย่างเงี้ยแหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ เดินรถเองนะ ท่านผู้ชมโชคดีกันบ้างหรือเปล่าคะฮานอยออกอะไรเอ่ยนะคะ วันนี้วันที่ 7คุณแม่สาวดำให้เลขอะไรไปฮานอยออกแล้วมั้งป่านนี้เนาะ คุณแม่มา รดน้ำ ต้นไม้อยู่ <laughs> ดูก่อนว่าฮานอยออกอะไร โอ้ท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษมีใครถูกบ้างไหมออก31ล่างนะคะ <laughs> โอ้ฮานอยพิเศษออก31ล่างท่านผู้ชม ค่ะธรรมดาออกหรือยัง อ๋อธรรมดายังไม่ออกค่ะท่านผู้ชม อ๋อข้างบนออก481เนาะโอ้ย ค่ะ ข้างล่างออก31ท่านผู้ชมน่าถูกอีกแล้วแต่อีกแล้ว นะคะ ก็ถูกกันนะคะ ข้างล่างออก31ข้างบนออก418ท่านผู้ชม นะคะ ขอดำมันรด น้ำโอ้ยมีความสุขท่านผู้ชมมีความสุขมากๆเลยได้อยู่แบบนี้ <laughs> ต้นทุเรียนท่านผู้ชม พี่ครับ มาดับเครื่องเป็นไหมลูก ไปบอกน้องบอลมาดับเครื่องลูก คุณยายรถเสร็จแล้ว น้องบอลมาดับเครื่องลูก น้องบอลเคยมาดับอยู่ลูก ค่ะท่านผู้ชม เลขล่างออก31เต็มๆนะคะสาวดำให้ไปวันนี้ สาวดำให้ไป8หางนะคะ8หางค่ะ ก็เข้าไปที่31นะคะใครถูกบ้างคะ สูตรของสาวดำสูตร2ตัวขั้นเทพแตกแล้วนะคะ ได้แล้วคอยดูว่าไอ้อะไรนะไอ้สา ธรรมดากับ VIP จะออกอะไรนะคะ ค่ะลูกดับเป็นไหมลูก จับสายยางไปนู่นให้แม่หน่อยลูก จับสายยางไปนู่นเดี๋ยวออกไปไว้ที่ตรงต้นกล้วยนี่ลูกนี่ มานี่ลูกมานี่ เออต้นมะพร้าวก็ได้ลูกมะพร้าวซ้ายมือลูก เออทางนี้ลูกซ้ายมือลูก เออไปถึงนู่นก็ได้ ไประหว่างต้นกล้วยไหมลูกระหว่างกลางระหว่างกลางลูกมันจะได้ออกมา ถอยมาอีกเออโอเคลูกถอยมาอีกถอยมาหานี่เออโอเคถอยอีกลูกถอยอีกถอยอีกน้ำมันจะพุ่งลงสระ เออถอยมาเออโอเคลูกเออ ค่ะ เนี่ยท่านผู้ชม ชีวิตสาวดำสาวดำชอบมากค่ะชอบธรรมชาติ แล้วไอเนี่ยก็จะงามเร็วเพราะว่าข้างล่างนี่มีปุ๋ยนะคะก็มีฝุ่น มูล วัวนะคะแล้วก็น้ำนี่ก็เป็นน้ำที่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะใช้แผงโซลาร์เซลล์ มันน้ำก็จะไหลทั้งวันพอเย็นมามันนั่นแล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำ นะคะสาวดำก็เอาคล้ายๆว่าน้ำเราพักแล้วน้ำใสปิ้งเลยค่ะ น้ำใสปิ้งเลยท่านผู้ชม นะคะพอน้ำใสอย่างเงี้ยเราเอาขึ้นมาลดต้นไม้ต้นผักเนี่ยมันจะงามค่ะท่านผู้ชม มันจะงามมากเลยค่ะมันจะงามเร็วค่ะ อันนี้ปลูกยังไม่ถึงเดือนนะคะเนี่ยติดหมดแล้วก็งามหมดเลย นะคะ นะคะอยู่แบบนี้โอ้ยมีความสุขกับท่านผู้ชม ไม่มีกลิ่นน้ำมันไม่มี น้ำมันแล้วก็ไม่มีไอ้นั่นเลย นะคะ ฮานอยก็ถูกกันแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็อะไร47นะคะวันนี้ก็31เข้ามาแล้วที่ พิเศษฮานอยพิเศษนะคะ VIP นั่นยังไม่รู้เลยค่ะว่าออกอะไรนะคะ ก็คอยดูนะคะสูตรขั้นเทพสาวดำออกทุกวันค่ะถูกทุกวันค่ะ นะคะ การหลักการซื้อสมมติว่าเราซื้อพิเศษ10 บาท ไม่ถูกใช่ไหมไม่ออกเราก็มาซื้อธรรมดา20 บาท ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกมาซื้อพิเศษ30ท่านก็ถูกได้กำไรเพราะมันถูกทุกวันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะโน่นรถสาวดำจอดอยู่โน่นค่ะ อยู่นี่มีความสุขดีท่านผู้ชม <laughs> นะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า